ครับ
เอาไงดีเอา
พี่อู๋
ครับผมสวัสดีครับพวกเรา JASPER
JASPER
เออนี่คือการเฉลิมฉลอง
เลยนะครับ
แนะนำเป็นรายบุคคล
แนะนำตัวโอ้โหแนะนำตัวเนี่ย
รายบุคคลเหรอครับ
เอออ่ะ
คุณจงมา
GM 01 JoongArchen วันนี้มีป๊อกกี้ เมื่อไหร่พี่จะมีผมครับ
แป๊บนึงนะ
อูหนักแล้วอูหนักแล้ว
ใครเลือกให้เขาก่อนพี่หัวเลย
ต้องเล่นใช่ไหม
ยังไง
เมื่อกี้ศูนย์อะไรนะ
01
โอเค G อะไรนะ
GM
0 01 GM 01
GM สวัสดีครับ GM 02 อู๋ธนบูรณ์ครับป๊อกกี้มันยาวแต่เมื่อไหร่จะมีราวนะ พอใจหรือยัง
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ไม่หาหรอกแต่เก่งนะ เอาตาต้าต่อเลยครับผม
เอ้ยต้า
ให้จุงคิดได้อีกไหม แต่เราจะได้ราวนะ อันนี้มีเวลา3 กี่ชั่วโมงครับ
ฉันคิดไม่ได้หรอกกำลังนึกอยู่เลย
อะไรนะ
GM 03
GM ครับสวัสดีครับซานต้านะครับ GM 03ครับ ป๊อกกี้ยังมีรสสตรอเบอรี่นะครับส่วนใจพี่นั้นอยากมีน้องครับ
เฮ้ย ทำไมโยนให้
เรียกจงแล้วผมเรียกจงได้
แล้ว ไอ้จง
จง
เหลือคนนึง
หาก่อนด้วย
อะไรนะ
คุณนราวิทย์ยังไง คุณนราวิทย์
โหจุงบอกเลยนะวันนี้ขาดจุงไม่ได้จริงๆ โหง่วงนอนกันหรือยังครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ไอ้นี่ก็คิดใหม่ได้
แต่กดดันแล้วกดดันแล้วเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อน
เดี๋ยวจะเอาแบบผมเองก็ได้ผม
เอาแบบ
เอาแบบคุณทีเอาแบบคุณที
แป๊กแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ทันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ถ้าปอนไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้ว
มา
ของผมมาสั้นๆ
ครับ
GM04 ปอนนาวิทย์ครับ ผมมีความสุขเพราะมีป๊อกกี้ครับ
นี่ จบไม่เป็นไรไม่ได้หาแต่ได้ลูกค้า
นี่ ดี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 
ถือว่าปิดจบได้ดี
อ่ะ
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
โอ้
ตื่นเต้นมาก
คือมันไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันแบบนี้มัน
ก็คิดดู
ผมไม่ได้
fan con ผมยังต้องเต้นคนเดียวที่เรา
โอ้
เศร้าอ่ะแต่วันนี้ดีใจมากเลยได้เต้น Take It Off เพราะมี4คนอ่ะ
โอ้โห
แฟนคอนไม่เป็นไรพี่ขึ้นไปเสวนาด้วยแล้ว
อ่ะคือไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันนาน
อุ้ยนาน
ครับ
น่าจะสักพักหนึ่ง
น่าจะเดือนที่แล้วประมาณช่วงเดือนที่แล้วที่เราไปอีเวนต์กันประมาณเดือน 2 เดือนใช่ครับใช่
อ๋อใช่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 ล่าสุดน่าจะเดือนที่แล้วครับ ก็ถือว่านานละกันแต่ว่าก็พยายามหาเวลามาเจอกันตลอด
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนครับแต่ปีหน้าเดี๋ยวกลับมาอย่างเต็มที่แน่นอน
อ่า
ใช
ครับผ่มปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้หายหรือยังหายหรือยัง
อ๋อหายดีแล้วครับผม I love you ได้ครับ
โอ้โห
ครับหายดีเรียบร้อยแล้วครับผมก็กลับมาเต้นได้แล้วครับผม
อืม
ตอนนี้
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเหมือนเดิม
ใช่ต้องระวังตัว
ครับผม
คือมันมีผลไหมว่าถ้าน้องเจ็บแล้วเราต้องมาเปลี่ยนท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลา
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้น้องใช้แขนเยอะมากกว่าเพราะว่าด้วย
อืม อืม
อ่า
ความที่เวลาเราเต้นถึงแม้จะเต้นน้อยๆมันต้องออกท่านะครับ
ครับ
เราก็เลยอยากให้น้องแบบ ขยับน้อยๆใช่
ใช่
ใช่แต่ว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สิ่งสำคัญคือไม่ได้เปลี่ยนท่าหรอกครับแต่ว่าทุกครั้งที่เปลี่ยน blocking เนี่ยเราจะระวังน้องมากขึ้น เพราะว่าบางทีแบบพื้นที่มันค่อนข้างที่บางงานมันก็อาจจะจำกัดหน่อยอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูน้องว่าน้องอยู่ใกล้เราหรือเปล่าเราก็ต้องระวังน้องมากขึ้นเพราะว่าถ้า
อ่า
มือหรือแขนเราไปโดนน้องมันก็อาจจะทำให้เจ็บอีกครั้งได้
อ่า
ครับก็
แล้วเราต้องระวังกันเอง
จริง
ก็
เพราะว่า
จริงๆระวังกันเองอย่างที่ท่าที่อู่ทำอู่ก็ต้องระวังข้างหลังเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่อู่จะย่ำลงมามันก็มีคนที่อยู่ข้างหน้าเรา
แบบ การเต้น
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนกับว่าต้องแบบ
ก็ต้องระวัง
คอยมองขึ้นข้างรอบ
เพื่อความใช่ต้องมองพื้นเพราะว่ามันเป็นการทำงานของกลุ่ม
ใช่เพราะทุกครั้งที่เราซ้อมก็คือเราจะซ้อมมันหนักมากเพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อพวกเรา
ใช่ครับ ใช่
อ่ะจุงว่าไงจุง
เมื่อกี้
อะไรนะครับ
เออเราเหมือน
ว่าอะไรนะ
อะไรนะครับ
จะเสริมอะไร
อ๋อเห็นบอกว่าไม่มีเปลี่ยนท่าไหมนี่บอกว่า เออ มีเปลี่ยนท่าบ้างครับผมเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนครับ
เออ
อ๋อก็ยังจะมาเวเล่นมุกเหมือนเดิม
มาเวนี้มาเวนี้
คืออยากจะเป็นผู้ประกวดให้ได้เลย
5 บาท5 บาท10 บาทเนี่ยก็เล่นไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคิดได้เราก็เล่นไป
ซึ่งหลังจากนี้จะแบบได้เห็น เพราะว่าปล่อยเพลงที่สองห่าง
เออใช่ซิงเกิลใหม่อ่ะ
เหมือนกันนะเพลงที่สามยังไม่มา
อ๋อ
จะมา
เลยอ่ะ
ก็
เมื่อไหร่
ๆครับ
เร็วๆนี้แน่นอน
อ่า
ไอ้จงจะ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะพี่ปอน
พี่
อะไรนะครับ
ปอน
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ
พี่อยากรู้ว่าเร็วๆนี้กี่โมง
จุงยังไงนะ
ก็มีซุ่มๆบ้างครับผมจริงๆผมก่อนหน้านี้ผมได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีแบบมีซ้อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นเราแบบอยู่ด้วยกันใน
เออ
story บ้างในบางวันอะไรอย่างเงี้ยผม
เออ
ก็เป็นสัญญาณเบาๆจากพวกผมนะครับผมว่าจะมีโปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนครับ
ครับ
ใกล้ๆนี้
on process ครับ
ครับผม
ซึ่งแบบอย่างเพลงที่สามมันจะต้องเป็นยังไงอะ ที่วางไว้คร่าวๆที่คิดไว้ โอ้
เอ้ยคิดอยู่
โอเค
ปอน โยนให้จุงเลยคำถาม
เออ ยังไงคะ
ตายแล้ว
อาจจะเป็นสามช่าก็ได้นะครับ
ผมว่า แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าJASPER เขาก็จะมี character ในเพลงของเขาอยู่ของพวกผมอยู่แล้วอย่างเพลงสองเพลงที่ปล่อยมามันก็จะเป็นมีความเซ็กซี่หน่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าเพลงที่สามก็ยังคงความเซ็กซี่เหมือนเดิมครับผม
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงต้องรอดูที
จะได้ฟังในปีนี้ไหม
โอ้ยอาจจะต้องถามคุณทีเลยครับคุณที
ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจา
ใช่ครับ
กำลังพูดคุยอยู่ว่าจะ
ตอนนี้คุณทีกำลังแบบหาที่เช่าสถานที่พวกเราอยู่
ใช
ใช่แล้ว
่
ขอเวลาฉันแป๊บนึงในการพูดคุย
เออ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้
เพราะหลายคนก็แบบเอ้ยจะได้เห็นแบบ เพลงใหม่คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน
เราจะเห็นยังไง
คือพวกเราสี่คนก็อยากจะออกผลงานใหม่ให้แฟนๆได้รับฟังแบบมาก ๆ เลยครับ
แต่จริงๆแล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามีสตาร์ลิมปิก
อ่า
แน่นอนว่า JASPER ได้ขึ้นด้วยกันแน่นอน
ใช่แล้วก็อะไร Big Mountain
Big Mountain
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
เออ
ก็ไม่รู้
อ่ะก็รอติดตามนะคะว่าจะต้องไม่แบบไม่ได้ยุบวงที่หายไปไม่ได้ยุบวง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่หายไปไม่ได้ยุบวง
ทำไมพี่พูดเป็นลายอย่างนี้ยครับ
เพราะว่าตอนแรกคือแบบเพลงออกมาทีๆไงแล้วแบบเอ๊ะอยู่ๆหายไปนึกว่าเออยุบวง
ไม่ยุบครับ
บอกเลยบอกเลยนะครับว่า
บอกเลย
JASPER ไม่มีทางยุบวงแน่นอน
ถึงเราไม่มีเวลาเจอกัน1 ปีเราก็จะไม่ยุบครับ
จริงครับ
เราก็จะคงจะซ้อมเต้นแค่3 คน2 คนต่อไปเรื่อย
แน่นอน
ๆอ๋อ
ใช่
โอ้ใช่
ไม่ได้เจอแค่พวกเราด้วย เจอพี่ๆน้องๆ GMMTV
ทั้งค่ายเลยแล้วก็มาดูพวกเราเล่นกีฬากัน แล้วก็น้องๆอาจไปเพิ่มพูนหรือว่าเล่นจะได้เล่นกีฬาด้วยหรือเปล่าต้องมารู้กันอีกที
เออรอดูเลย
ใช่มาดูหลานๆเล่นกีฬาไหม
อาจจะมีมัสคอตเตะบอลบ้างอะไรบ้างอาจจะยังอาจจะ
เขาเรียกว่าปัดภาระไปให้ลูกๆเล่นแล้ว
โอเค
โอเคค่ะ insert ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ